รสชาติ ไม่พูดไม่จา กินอย่างเดียว
ใช้ได้ใช้ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทาน เมนูเป็ดอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่ จะมีทั้ง ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็เมนูอื่นๆอีกนะคะ ซึ่ง ร้านนี้เปิดมานานกว่า 33 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เปิดทุกวันด้วยนะคะปิดแค่วันอาทิตย์ ร้านจะอยู่ในเมือง ใกล้ๆกับธนาคารธอสนะคะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กัน หน้าธนาคารธอสของเมืองภูเก็ตแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหน้าตาอาหารชิมรสชาติอาหารที่เปิดมา 33 ปีว่าจะ อร่อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าร้านนี้ เราได้เข้ามาอ่านรีวิวแล้วทุกคนแบบ โอเคกับรสชาติอาหารนู่นนี่นั่นมากเลยนะคะแล้วก็หน้าตาอาหารปริมาณอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจะมาดูว่า จะสมกับที่ทุกคนรีวิวเอาไว้ไหมนะคะโอเคไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู โอ้ยทำน่ากินนะ
นมเลย
ไส้สับปะรดนะ
อันนี้ครับเมนูเสริมเยอะมากเลยนอกจากเมนูหลักนะครับ ทุกอย่างที่เป็นเป็ดแล้วก็มีกระเพาะปลาด้วยนะ ปลากระพงก็มีนะอาหารทะเลก็มี
ขอโทษนะคะ เอาน้ำอะไรดีคะ
เอาชาเย็นครับ
กระเจี๊ยบหนึ่งแล้วก็อะไรชาเย็น
น่ากินนะเอาเลย
ข้าวผัด ที่นี่จะเน้นกันเชียงปู ไหม นี่ดู เชียงปูเน้นๆ
เยอะเหมือนกันนะ
ที่นี่
คลุก
ลองกินว่า หอม
อันนี้ชาเย็นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อย
อืม
ข้าว
อืม โอเคกินข้าวหน้าเป็ดเอ้ย
ว่า ใส่ข้าวหน้าเป็ดลอง เป็ดนุ่ม หอม อร่อย ว้าว
เนื้อเป็ดดีอ่ะ
โอเค
เป็นไง
หอม
หอมอ่ะ
น้ำราดก็อร่อย
โอเคนะ
อร่อย
กินน้ำก่อน ลองกัน
ทานนะ เป็นไงเป็ดเป็นไงเนื้อดีไหม
เป็ดเนื้อเป็ดดีนะดูใหญ่เนื้อเป็ดใหญ่นะ เทียบกับมือ อืม ต้องลองน้ำซุปก่อน
เป็นไงบ้าง น้ำซุปเป็นไงบ้าง
อะไร อะ
น้ำซุปเป็นไงบ้าง
หอมดิ มีเลือดด้วยนะ ลอง
รสชาติ ไม่พูดไม่จา กินอย่างเดียว
ใช้ได้ใช้ได้ นิ่มดิ นี่เนื้อเป็ด
ชิมเป็ดชิมเป็ด นุ่มไหม
นุ่มดิ นี่อร่อยสุดก็ต้องเป็นหนังพวกสัตว์ปีก อืม จะมีความเป็นยาจีนนะ
ใช่ไหม
มันมีความเป็นยาจีนอยู่ ข้าวผัด เนื้อปูเยอะอยู่นะ หอมดี มันมีความหอมกระทะไม่ไหม้นิดๆ กลมกล่อมกลมกล่อม เนื้อปูก็ให้เยอะอยู่เนี่ย ใช่ไหม ถ้ามองนะ อร่อย อร่อยมาก นะครับ นี่คืออะไร
เป็ดพะโล้เราสั่งเป็นจาน
อืม
มาพร้อมน้ำจิ้ม
โอเค ลองกัน
ลองกัน
ลอง
คือไม่เห็น
เห็นไหม อืม ก็ได้อยู่ ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
คือที่กับเป็ดกิน
อ๋อ
ผักด้วยกินผักด้วย
มันออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ
ใช่
น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อืม อร่อย เนื้อปูล้วนๆ หอมมันหอมมาเลยหอมเตาถ่าน
ไม่รู้
อืม เม็ดข้าวนี่ล้วนดีนะ จะได้อยู่ กินกับเป็ด กินเข้าไป เพิ่งออกเจด้วย อืม น้ำจิ้มนี่มัน ผสมอะไรบ้างไม่รู้นะ แต่ไม่ออกแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ โอเค
โอเคแล้วต้องทำไงต่อ
กินกัน
โอเคต้องทำไงต่อ
ฮะ ยอด โอเคครับหมดเกลี้ยงเหมือนเดิม เราไม่เคยทำให้คุณผิดหวังนะครับเรากินหมดทุกจาน
โอเคทุกคน วันนี้เราทานกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้4เมนูที่เราสั่งกันไป เราอยากจะสั่งอีกค่ะ เพราะว่าเมนูเขาเยอะมาก อยากลองชิม เพราะว่าอร่อยทุกอย่างนะคะทุกคน ร้านนี้เปิดมา 33 ปีนะคะทุกคน ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นโกไข่ภูเก็ตนะคะ ร้านก็หาไม่ยากนะคะ พิกัดร้านอยู่ใกล้ๆธนาคารธอส.สาขาภูเก็ตนะคะ อยู่ ถ้าทุกคนออกมาจากซอยภูธรนะคะ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าในเมือง ร้านจะอยู่ด้านขวานะคะ นิดเดียวค่ะ เลยจากซอยภูธรมานิดนึงร้านอยู่ด้านขวามือ ร้านจะปิดทุกวันอาทิตย์ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 9:30 จนถึง 1 ทุ่มนะคะทุกคน สามารถมาทานได้ อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคน เปิดมายาวนานขนาดนี้
ราคาไม่แพงนะ
ใช่ราคาก็โอเคค่ะ ราคาย่อมเยา วันนี้เรากินไป 4 เมนู น้ำ เราหมดไป300กว่าบาท300กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคาก็คือเหมาะสมกับปริมาณที่เราได้มา มันคุ้มค่า แล้วก็รสชาติก็โอเคด้วยค่ะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกันก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อจะไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไป เราจะพาคุณไปทานอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย